สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหา ก็มาถามอีกแล้ว มีสมาชิกท่านหนึ่งเข้ามาถามเกี่ยวกับว่า รายงานของผู้สอบบัญชีรับอนุญาตกับรายงานของผู้สอบบัญชีภาษีอากรเนี่ย มันแตกต่างกันยังไง
อืม
ในแนวทางปฏิบัติของผู้สอบบัญชีทั้งสองประเภทนี้ คุณเจี๊ยบพอจะอธิบายถึงความแตกต่างในการตรวจสอบงบการเงินของสองผู้สอบนี้ได้ไหมมันต่างยังไง ประเด็นแรกเลยต้นสังกัดนี่ต่างกัน
ค่ะ
ต้นสังกัดของผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนี่สังกัดอยู่ที่ไหนฮะ
สภาวิชาชีพ
สภาวิชาชีพบัญชีคุณต้องระบุด้วยว่าสภาวิชาชีพบัญชี
ค่ะ สภาวิชาชีพบัญชีค่ะ
แล้วผู้สอบบัญชีภาษีอากรล่ะฮะสังกัด
กรมสรรพากร
กรมสรรพากรนะ
ค่ะ
ผู้สอบบัญชีภาษีอากรนี่เกิดขึ้นมาปีไหนคุณพอจำได้ไหม45
เออ40กว่าจำได้ประมาณนั้นค่ะ
40 กว่าประมาณนั้น แล้วคุณพอบอกได้ไหมว่าลักษณะการปฏิบัติงานของผู้สอบบัญชีรับอนุญาตกับผู้สอบบัญชีภาษีอากรนี่เขาปฏิบัติงานกันยังไงต่างกันยังไงเวลาตรวจสอบและ ออกรายงานเนี่ย
การออกรายงานนี่ต่างกันอยู่แล้ว
ต่างกันยังไง
อันดับแรก นะคะก็
ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนี่เขาออกรายงานตรวจสอบแล้วเขาออกรายงานยังไงแสดงความเห็น
แสดงความเห็นการตรวจสอบ
ว่างบการเงินนั้นถูกต้องตามที่ควร
ถูกต้องหรือตามที่ควรหรือเปล่า
แล้วก็ต้องแสดงความเห็นด้วยว่าแบบมีเงื่อนไขไม่มีเงื่อนไขงบการเงินไม่ถูกต้อง
หรือ ค่ะ ค่ะ
หรือไม่แสดงความเห็น
ค่ะ
ก็มีลักษณะความเห็นอยู่ด้วยกัน4ความเห็น
ค่ะ
สรุปผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนี่แสดงความเห็นใช่ไหม
แสดงความเห็นค่ะ
ต่องบการเงิน
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรนั้นเขาแสดงความเห็นไหม
เขาเรียกว่าข้อยกเว้นไหมคะอาจารย์
ก็ในรายงานของเขาเนี่ยจะมีข้อยกเว้นอยู่5ข้อใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าลักษณะการออกรายงานของผู้สอบบัญชีภาษีอากรนั้นจะเป็นในลักษณะที่ว่า ข้าพเจ้าตรวจพบข้าพเจ้าพบว่า
อืม
เขาเขียนอยู่ประโยคนึงว่าข้าพเจ้าพบว่า ในขณะที่ผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ข้าพเจ้าเห็นว่าต่างกันนะผู้สอบบัญชีรับอนุญาตข้าพเจ้าเห็นว่างบการเงินเป็นยังไงฮะ
เห็นว่า อ่า ค่ะ
ส่วนผู้สอบบัญชีภาษีอากรข้าพเจ้าพบว่าแล้วก็บรรยายสิ่งที่พบมา
พบว่าอ๋อ ค่ะ
ว่ามันเป็นข้อยกเว้นในข้อ1 2 3 4 5 หรือไม่
สี่ห้าเข้าข้อไหน
เข้าข้อไหน
ค่ะ
เนี่ยคือลักษณะที่แตกต่างกันนะ
อืมแต่ถ้าเกิดเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนี้ไปแสดงความเห็นเอา
แสดงความเห็นใช่
ค่ะ
ผู้สอบบัญชีภาษีอากรไม่ได้แสดงความเห็น
<laughs> อ่า
แค่ ให้ข้อมูลที่ตรวจพบ
ว่าพบแล้วไปอยู่ในข้อไหนหนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นข้อยกเว้นหรือไม่มีข้อยกเว้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ